สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชา ตู้รวมธาตุแสงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมาเปิดด้วยตั๋วกาชาทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดตั๋วกาชาทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบแล้วไม่ได้บราวน์จักรพรรดิล็อก หรือว่าบราวน์นักร้องเนี่ย ผมก็จะใช้รูบี้ในการเปิดหานะครับ เปิดจน หมดรูบี้เลยนะครับ เจ็ด รอบ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้นะ อืม ก็ ไอ ดี นี้นะครับ เป็น ไอ ดี ทางบ้านนะครับ ไอ ดี ของคุณซีมูเลตนั่นเองนะครับผม ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม ขอบคุณมากที่นำ ไอ ดี มาให้ผมเปิดนะครับ ไอ ดี นี้ก็มีธาตุแสงหลายตัวนะครับที่ยังขาดอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ หลักๆแล้วเนี่ย ตัวที่ขาดก็คือบราวน์จักรพรรดิล็อกแค่ตัวเดียวนี่แหละครับ เออ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อ่า ก็มีบราวน์ อ่า บราวน์ไกรทองแล้วนะ มีบราวน์อนูบิสนะครับผม มีเอเวอร์เอเวอร์สเปรย์แล้วนะครับผม อามาเนี่ยก็มีแล้วนะ มูลหุ่นไล่กาเป็นธาตุมืดนะครับ อันนี้ยัง อ่า ไม่ต้องนับก็ได้ เพราะว่าไม่ได้เป็นธาตุมืดนะครับ เออ ตอนนี้มันขาดแค่บางตัวนะครับ ก็คือบราวน์อัศวิน อัศวินฝึกหัดนะครับผม แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เอาตรงๆ แล้วก็ตัวการบินอย่าง อ่า อย่างมูลนะครับ อย่างมูลลดน้ำหนักเนี่ย เออ ก็ขาดอยู่ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับผม เออ เนี่ย บราวน์นักมายากลฝึกหัดเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ควรมีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน <laughs> มันก็ อ่า ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้แบบจำเป็นขนาดนั้นน่ะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบจำเป็นต้องมีขนาดนั้นนะครับ เออ ที่จำเป็นต้องมีอ่ะ คือตัวเดียวเท่านั้นในตู้นี้ก็คือบราวน์จักรพรรดิล็อกครับผม เออ บราวน์จักรพรรดิล็อกหรือว่าบราวน์นักร้องนักร้องนั่นเองนะครับ เออ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เกรียนมากๆ ทางเกมคือ buff แบบ buff สุดๆอ่ะนะครับผม ในเกมเนี้ยตัวนี้เก่งที่สุดแล้วในเกมนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะ เออ ในเรื่องของ อ่า การเป็นธาตุแสงธาตุมืดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเก่งสุดแล้วในบรรดาธาตุแสงธาตุมืดนะ อืม โอเค มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบนะครับผม บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ย อือหือ ไอ้นี้ก็คงจะสบายๆนะครับผม แล้วก็คงจะขึ้นลีกหรือว่ายืนลีกได้ดีมากขึ้นนะครับ ไอ้ทีนี้ก็เพชรหนึ่งก็น่าจะยืนได้แล้วแหละนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดว่าได้บราวน์ล็อกเนี่ย ก็แน่นอนครับ ยืนเพชรหนึ่งได้สบาย โอเคนะ มา เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับ โบ๊ะ ผมขอเปิดแบบว่าเร็วๆเลยละกันนะครับผม ให้คุณผู้ชมแบบว่าไม่ต้องลุ้นนานนะครับ โอเค สองตัว โอ้โห เอาโห สามตัวก็ยังไม่ออกครับ บราวน์ล็อก มีแต่ตัวที่เป็นขาประจำเกลือ เอ้ย ขาประจำ ขาประจำกาชานะครับ เกลือตลอด อ่ะ เจ้าแกะ เอาเจ้าสำราญแกะก็มาเหมือนกัน ตัวพวกนี้ไปเป็นตัวเกลือประจำกาชานะครับ อืม ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะฮะ ผมเปิดประมาณ อ่า เวลาหนึ่ง อ่า หนึ่งทุ่มห้าสิบเอ็ดนะครับ ตอนเนี้ยหนึ่งทุ่มห้าสิบเอ็ดของวันที่ สิบสอง มกราคมครับ สิบสอง อ่า วันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคมนะ อืม ประมาณทุ่มครึ่ง ทุ่ม อ่า ทุ่มครึ่งเกือบสองทุ่มอ่ะ เออ เกือบเกือบสองทุ่มได้แล้วนะครับ โอเค ผ่านมาครึ่ง ผ่านมาครึ่งทางแล้วฮะ ยังไม่ได้บราว นักร้องเลย ห้าสิบใบผ่านไป ยังไม่ได้อีก โบ๊ะ โอ้โห ยังไม่ได้อีก แม่เจ้า เวอร์เกินไปแล้ว ต่อไม้ โอ้โห เดี๋ยว ถ้าแสงสักตัวก็ยังไม่ได้หรอ โอ้โห นี่คือถ้ารวมธาตุแสงเลยนะ มันต้องได้คลัชอูคูเลเล่หรือว่า คลัชไอเสกมอนเสก เสก เออ นี่ไง โอ้โห พูดถึงก็มาแหละนะครับ คลัชอูคูเลเล่ไม่ต้องมาหรอก เอ้ย คลัชธาตุแสงอ่ะ มันเก่าไปแล้ว เจสสิก้า ดอกไม้ว่าอะไรมายังดีกว่านะฮะ โอเค ได้มาแล้วครับ ตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่ามันโดนตัว เก่งกว่ากลบ กลบด้านความเก่งของมันไป เออ มันมีตัวที่เก่งกว่ามันนะ เออ เฉยๆนะ แล้วก็โดน อ่า โดน nerf จากตัวเกมเยอะพอสมควรเลย อ่ะ พูดถึงก็มาเลย ครัชอูคูเลเล่นะฮะ โอ้โห นี่ถ้าบราวน์นักร้องมาต่อกันนะ นี่คือแบบไม่ต้องเปิดต่อเลยอ่ะ ไม่ต้องใช้รูบี้หรอกครับ อืม โอ้โห ตัวประจำกาชามาหมดเลย คือเจสสิก้า อ่า ดอกไม้ไว้อะไร หรือว่าเจสสิก้าแสงอ่ะ มันโดน nerf จากทางเกมเยอะเลยฮะ มันก็เป็นตัวที่มานานแล้วด้วย แล้วก็มันไม่สามารถอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวได้ด้วยนะครับ โอ้โหซันนี่เด็กอนุบาลนะฮะ มาเลยในห้าใบสุดท้ายนะครับ อืม ก็นั่นแหละ อย่างเกลือเลยครับทุกคน อืม ไอเจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรอ่ะ มันโดน nerf จากทางเกมเยอะฮะ เออ แล้วก็มันเป็นตัวที่มานานแล้ว เสียดายที่มันไม่สามารถอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวได้นะ เออ เสียดายจริงๆ นานๆทีจะมี อ่า character design เป็นเจสสิก้านะครับผม เออ อยากให้เจสสิก้าแบบพังอาจอีกครั้งนะ เป็นธาตุแสงธาตุมืดนะครับ อืม โอเค ก็ได้คลัชอูคูเลเล่ ได้ซันนี่เด็กอนุบาล ได้เจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรแล้วนะครับ แต่ตัวที่ต้องการเนี่ยยังไม่ได้ก็คือบราวน์นักร้อง เดี๋ยวจะใช้รูบี้เปิดเลยละกันนะครับ อืม คือเจ้าของไอเดียบอกว่าเปิดเลยฮะ เชื่อใจผมว่างั้น เออ คือเชื่อใจผมทั้งๆที่ผมอ่ะ อ่า เป็นปรมาจารย์หรือว่าราชาเกลือแล้วนะฮะ What the heck ตัวใหม่ของเดือนนี้มาอยู่ในตู้กาชาธาตุแสงธาตุมืด มัน มันมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันออกได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เซรีน่า เซรีน่านะครับ โอเค ไม่เป็นไร ก็ อืม ถือว่าได้มาสะสมแล้วกัน ไม่เป็นร่างเรนเจอร์ธรรมดาด้วยนะ เออ ไม่ได้กบแปดดาวเลย ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เจมันนี้ก็ไม่ได้ต้องการนะฮะ โอเค ดูทรงแล้วน่าจะเกลือนะฮะ หมูเล่าปี่ เล่าปี่มูล อ่า ชุดชมพูโคนี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวธาตุแสงนะฮะ ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีเด่อะไรมากครับ ปัจจุบันไม่ ไม่มีคนใช้กันแล้วนะครับ ปัจจุบันนะ ยกเว้นแค่คนที่แบบว่าชอบจริงๆถึงจะใช้ มาฮะ ก็ยังดีนะ ก็ยังดีที่ได้ธาตุแสงมานะครับ แต่ตัวที่ต้องการคือบราวน์นักร้องนะ แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ โอกาสถือว่ามี มีน้อยอยู่ เพราะว่ามันเป็นตัวรวม อ่า มันเป็นตู้รวมธาตุแสงนะครับ ซึ่งธาตุแสงมันมีหลายตัวนะครับ บราวน์นักร้องมันคือหนึ่งในนั้น แล้วมันก็มีโอกาสออกน้อยนะฮะ เพราะว่ามันต้องไปแบ่งเปอร์เซ็นต์การออกกับเรนเจอร์ธาตุแสงตัวอื่นอีก แล้วก็ต้องมาแย่ง ไม่เนี่ย ต้อง ต้องแบบ ต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะออกไหม เนื่องจาก rate อ่า rate เปอร์เซ็นต์มันออกน้อย มีตัวเกลือผสมอยู่ด้วยนะครับ ตัวเจ็ดดาวแปดดาวอ่ะ เออ มูลหมูป่าเกลือหรือเปล่ารอบนี้ อ่ะ ขาล็อกประจำกาชาของเรามาแล้ว แม่มดน้อยโคนี่ อุลตร้าเจ็ดดาว โอ้โห ตัวที่ต้องการยังไม่ออกเลยฮะ โอ้ย ตายตายตาย ตายตายตาย คือหกร้อยบี้ไม่ได้นะฮะ เออ หกร้อย เฮ้ย หกร้อยหรือวะ เก้าร้อยบี้ดิ เมื่อกี้ เก้าร้อยบี้ไม่ออกไปแล้วนักร้องเลย อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย รูบี้เลยครับ รอบที่สี่ละ บราวน์นักร้องนี่ออกยากมากนะจริงๆ ใครได้นี่ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทางเกมอวยตลอด โอ้โห รอบนี้ยิ่งแย่ครับ อีกสามรอบนะ ถ้าไม่ได้ก็คือจบกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการเปิดให้ดูเลยนะว่าเรทมันขนาดไหนนะครับ เรทมันเป็นยังไงบ้าง บางคนก็ได้ตัวที่อยากได้ บางคนก็ได้ตัวที่ไม่ได้ ไม่ได้อยากได้นะครับ หรือว่าไม่ได้อะไรเลยก็มีนะ ธาตุแสงอะ ไม่ได้เรนเจอร์ธาตุแสงเลยก็มีนะครับ ก็สู้ๆกันนะ ใครได้ก็ถือว่ายินดีด้วยครับ ใครไม่ได้ก็สู้ๆกันต่อไปนะ เดี๋ยวมันก็มีตัวธาตุแสงที่เก่งกว่าบาวล็อกมาต้องลองมาอยู่ หรือว่าตัวอื่นๆในธาตุแสงรอบเนี้ยนะครับ เออ เดี๋ยวมันก็มีอยู่ในอนาคต ครบรอบสิบปีก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาบ้าง หรือว่าในอนาคตจะมีเรนเจอร์ธาตุแสงธาตุมืดตัวไหนเก่งบ้างนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ อืม เราไม่ได้ก็ทำใจครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครทนไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถ้าเราทนไม่ไหวจริงๆเราก็ควรพอนะ อย่างเช่นเนี่ย ตอนนี้ผมเองก็ควรจะพอได้แล้วมั้งเนี่ย คือถ้าเป็นไอดีผม คือถ้าได้แบบเนี้ย ถ้าเป็นไอดีผมโอ้โห โคตรเศร้าอ่ะ คือมันออกยากเกิน แม่เจ้า อย่างเวอร์ทุกคน ไอดีทางบ้านเกลือไปไหน เปิดด้วยตั๋วกาชายังดีกว่าเปิดด้วยรูบี้อ่ะทุกคนคิดเอาแล้วกัน บราวนักร้องไม่ออกเลย โอ้โห โอ้โห เชด rate โคตรนรก <laughs> แม่เจ้า เวอร์ไปไหนครับท่าน อือหือ สองพันหนึ่งร้อย ruby ไม่ได้จะอ่าไม่ได้บราวนักร้องเลยทุกคน อย่างเกลือ rate อย่างเกลือเลย เออเดี๋ยวผมเปิดให้เลยแล้วกันนะ เออในเมื่อเขาไว้ใจให้ผมเปิดผมก็จะเปิดให้ ถ้าได้ตัวธาตุถ้าได้บอสธาตุมืดตัวใหม่ของเดือนนี้มาก็ก็พอมีดวงอยู่ อืม แต่อย่างน้อยๆก็ได้เจสสิก้านะครับ เจสสิก้า Necromancer เอามาใช้ เอามาใช้ได้นะ เจสสิก้าเนี่ยปั้นเป็นร่าง Hyper Max ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ใส่โดนแน่นอน อ่า ใส่เกโดนแน่นอนให้กับมันเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ อืม มีกบ hyper เหลือไหม กบ hyper เรียวนาด อ่า มีอยู่สิบแปดตัวนะครับ ก็ปั้นได้อยู่นะครับ ปั้นได้อยู่ อ่า เกือบจะปั้นได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ คือทางบ้านบอกว่าว่าถ้าเกิดว่า ruby เหลือก็เปิดหากบ hyper เลยขาดอีกสองตัวอะไรเงี้ย เออ ถ้าได้บาล็อกมา บานักร้องมา แต่มันก็ไม่ได้ฮะ อย่างเซ็ง มา เดี๋ยวผมเปิดให้เลย คนที่ไม่มีดวงอย่างผมอ่ะ เกลืออยู่แล้ว นั่นไง มูลกับมังกรครามเนี่ยเรียบร้อย ก็ขอโทษเจ้าของคดีด้วยนะฮะ ที่ทำให้เกลือ <laughs> เศร้าใจว่ะ ถ้าได้บอสผู้กันนะ ถ้าได้บอสนักเขียนผู้กันตัวนี้มันก็ยังโอเคอยู่นะ มันก็พอเอาไปเล่นขำๆได้นะครับ เป็นตัวการบินที่พอใช้งานได้อยู่นะครับ แต่มันไม่ได้เลยไง บทสรุปก็คือเกลือมากครับทุกคน เกลือแบบเกลือมากนะครับ ใครจะเปิดคิดดีๆนะครับ คือถ้าจะ คือถ้าเปิดตอนที่มันมาใหม่ๆอ่ะ ผมก็เชียร์ให้เปิดอยู่นะ ประมาณสักสิบโมงสี่นาที สิบโมง สิบโมงไม่เกิน ไม่เกินสิบนาทีอ่ะ ไม่เกินสิบโมงสิบนาทีอ่ะ หรือว่าสิบโมงครึ่งอ่ะ ให้มากสุดอ่ะ คือถ้า ถ้าจะเปิดก็ให้เป็นช่วงเวลานั้นอ่ะนะครับ ตู้มันมาใหม่ๆอ่ะ เออ ไม่เกินสามสิบนาทีอ่ะ ก่อนที่ อ่า เปิด เปิดหลังจากตู้มันมานะครับผม เปิดหลังจากตู้มันมาไม่เกินสามสิบนาทีนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นผมก็เชียร์เปิดอยู่ แต่ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะเชียร์เท่าไหร่ ยกเว้นคนที่แบบ คนที่แบบใจกล้าจริงๆอ่ะ เออ ก็เปิดได้นะ อืม ก็เศร้าเศร้าแบบเศร้าจัดๆเลยทุกคนตอนนี้ <laughs> ได้ตัวใหม่ของเดือนนี้มาสองตัว <laughs> แต่ไม่ได้ธาตุมืดนะฮะ ตัวใหม่ธาตุมืดไม่ได้นะฮะ เจสสิก้าเนโคได้มาก็คิดว่าใช้ง่ายนะ ไอดีนี้มันยังขาดตำแหน่งทำ damage ธาตุแสงอยู่นะครับ ก็เอามาใช้แทนได้ อืม นั่นแหละนะครับ ก็ขอขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของ ไอ ดีด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆที่เปิดไม่ได้บาร์นักร้องนะ มันโอกาสออกยากจริง ไอ ดี หลักผมก็ยังเปิดไม่ได้เลย ขนาดร้อยใบนะ <laughs> ยังเปิดไม่ได้เลยอ่ะ อย่างเศร้า โอเค ก็เศร้าใจมากๆครับ โอ้โห เสียดายว่ะ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้กับตั๋วกาชาหนึ่งร้อยตั๋วเลยนะทุกคน คือมันมูลค่ามูลค่ามันเยอะมากเลยนะ มูลค่ารูบี้กับมูลค่าตั๋วกาชารวมๆกันแล้วอ่ะ มากกว่า สองพัน อ่ะ มันมากกว่า สามพัน บาท ไม่ประมาณถ้าเติมแพ็คเก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้อ่ะ ต้องเติมประมาณเกือบเกือบสองสามแพ็คอ่ะ ประมาณราคาประมาณเกือบเกือบสี่พัน เออ อย่างเยอะอ่ะ รวมกับตั๋วกาชาไปถ้าบวกไปอีกก็เกือบเกือบห้าพันอ่ะ คือมันครึ่งหมื่นเลยนะ คือไม่ไม่ไม่ได้บาล็อกอ่ะ ทุกคนคิดเอาแล้วกันว่า rate มันนรกแค่ไหนนะฮะ ก็สู้ๆนะทุกคน ใครได้ก็ขอยินดีด้วย ถ้าใครไม่ได้ก็สู้ๆกันต่อไปฮะ ถ้าทนไม่ไหวก็ลบเกมทิ้งได้ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ อืม ก็สู้ๆนะ บอกได้แค่ว่าสู้ๆนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้นะฮะ ลบลบลบโหลดใหม่ก็ได้นะ เออ แก้เซ็ง แล้วก็ค่อย อ่า โหลดกลับมาเล่นก็ได้ <laughs> ถ้ายังอยากจะเล่นนะ เออ เกมนี้มัน อ่า ลบแล้วก็โหลดใหม่ได้นะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เข้ามาดูว่าผมเปิดแล้วเป็นยังไงนะฮะ สุดท้ายก็เกลือนะครับผม ก็ขอโทษไอดีทั้งบ้านด้วยนะ นะครับผม บอกแล้วถ้าเกิดว่าใครให้ผมเปิดมันจะเกลือนะฮะ <laughs> แนะนำให้เปิดเองดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ อ่า เสี่ยงเสี่ยงให้ผมเปิดนะฮะ อยากจะ อ่า ได้ดวงฟุกของผมแบบว่าเปิดแล้วมันได้ดีมากๆอ่ะ ก็ลองลองเอามาให้ผมเปิดได้นะฮะ เออ แต่ว่าขอมีรูบี้เยอะๆหน่อยนะ กับตัวกาชาเยอะๆนะฮะ เออ สอง สองทางนะครับ ทางไหนก็ทางนึงอ่ะ ตัวกาชาเยอะหรือว่ารูบี้เยอะก็ได้นะครับ สอง อ่า หนทางใด เฮ้ย ทางใดทางหนึ่งนะครับ เออ โอเค ประมาณนี้นะทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับผม